SaleJo Channel วันนี้จะพามาชม Toyota Fortuner ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ คันนี้เป็น Leader S นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีขาวมุกนะครับ บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับคันนี้ผมพามาชมการตกแต่งที่เป็นสไตล์ GR Sport ที่เราแต่งอยู่ณตอนนี้นะครับ จะทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาดูครับรอบๆคัน มาเริ่มกันครับที่ด้านหน้าก่อน เริ่มจากที่ด้านหน้าก็จะมีการแปลงเป็นตัวโฉมหน้า GR Sport นะครับ วิธีการแปลงของเราคือเรายกกันชนหน้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตดูว่าของตัว GR Sport ทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีชายด้านล่างนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็มีเบ้าไฟตัดหมอกพร้อมกับเขี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็น สเต็ปเหมือนตัว GR Sport เลยนะครับ ก็เป็นเขี้ยวสีขาวนะครับ แล้วก็เบ้าไฟที่เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ชายด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวนะครับหล่อๆแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ เปลี่ยนด้วยจากเดิมของตัว Leader S เขายังเป็น bi-beam projector นะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ไฟหน้าก้างปลาหรือว่าไฟหน้า Legender หรือว่า GR Sport นะครับ ก็ทรงนี้จบให้ออกจากศูนย์เหมือนกันนะครับ พร้อมกับติดสัญลักษณ์ Fortuner นะครับ อักษรแบบนี้นะครับ ติดด้านหน้าที่ฝากระโปรงให้ด้วยนะครับ โลโก้แก้วด้านหน้าก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ แน่นอนครับเวลาแปลงเป็น GR Sport นะครับ เราก็จะทำตัวเพจสัญลักษณ์ GR Sport นะครับ ติดเสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นตัวรุ่น GR Sport นะครับสำหรับตัว ตรงกระจังหน้าตรงนี้ครับด้านล่างเขาจะมีรูที่เป็นรูกล้องเนาะสำหรับ Leader S เนี่ยยังไม่มีกล้องหน้านะครับ ก็จะโล่งๆว่างๆอยู่แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อครับ ตัวนี้งานด้านข้างเนี่ยที่เราได้มาใหม่เลยนะครับก็จะเป็นตัวล้อแม็กตัวล้อแม็กที่เราทำเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ก็เป็นลายของตัว Fortuner Leader G นะครับ หรือว่า Legender จี อาร์ ก็จะเป็นลายนี้เนาะแต่ว่าไซส์นี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ก็เป็นขอบ สิบแปด แต่ว่าเราได้ทำการรมดำเข้าไปให้เหมือนตัว GR Sport นะครับ มีความพิเศษอยู่เนาะแล้วก็ล้อสีนี้ลายนี้ขนาดแบบนี้นะครับ มีเฉพาะที่โชว์รูมผมเท่านั้นนะครับ เราพิเศษลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวยางที่เราเสริมเข้ามานะครับ เป็นตัวยางของตัวคินโตะนะครับ คันนี้เสริมยางคินโตะเข้ามา สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่ะไปพร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็ตัว ซุ้มล้อนะครับทำเป็นสีขาวมุกให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แบบนี้เลยให้เหมือนตัวรุ่น GR Sport นะครับ กระจกข้างครับครอบกระจกข้างเป็นสีดำเงานะครับ เหมือนตัว GR Sport เลยนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาทำเป็นหลังคาดำเงานะครับ ตัวนี้งานทำสีเนียนๆจากศูนย์เลยนะครับ ผมรับประกันเลยว่าที่เราที่เดียวที่ทำเป็นทำสีนะครับ พร้อมกับแจ้งโจทย์สองสีให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้จบเป็นขาวดำเลยนะครับ ส่วนมือเปิดประตูตัวนี้เป็นสีขาวมุกเดิมของตัว Leader S เขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะตอนนี้ไม่ต้องทำเพิ่มนะครับ แล้วก็ Leader S เนี่ยตัวคิ้วขอบประตูเขายังเป็นสีดำอยู่นะครับ ถ้าต้องการให้เหมือนตัวรุ่น GR Sport เปลี่ยนเป็น โครเมียมรอบคันสามารถเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะเป็นราวหลังคานะครับ ด้านบนสามารถติดเสริมเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กลายอื่นนะครับ ช่วงล่างนะครับ เราเซตเสริมเพิ่มเติมให้ได้หมดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ มาดูด้านหลังบ้าง ในส่วนของตัวชิ้นงานด้านหลังที่เราแต่งก็จะเป็นตัวกาบท้ายที่จะเป็นรุ่นตัว GR Sport นะครับ ทำชิ้นงานสีดำเงาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับตัดเป็นสีขาวเนาะใช่จะเป็นสีขาวนะครับแบบนี้สัญลักษณ์ Leader เนี่ยยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเราติดตัว GR Sport เสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยนะครับ คาดเอวท้ายตรงนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แต่ถ้าใครต้องการให้เหมือนตัวรุ่น GR Sport สีเดียวกับตัวรถเราก็จบงานให้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนาะสามารถรีวิวเข้ามาสอบถามได้นะครับ โลโก้แก้วด้านหลังเราติดเสริมเพิ่มเติมให้มันดูหล่อมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์เดิมของตัวรุ่น Leader S นะครับ แต่ว่าเราได้ทำการเป็นงานทำสีเข้าไปนะครับ เพราะจากเดิมของตัวรุ่น Leader S เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนเป็นตัวรุ่น GR Sport ที่เป็นสปอยเลอร์สองสีนะครับ two-tone ก็สามารถสอบถามเข้ามาสอบถามเปลี่ยนกันได้นะครับผม สำหรับคันนี้สเต็ปเราจะแต่งเฉพาะด้านนอกให้เหมือนตัวรุ่น GR Sport นะครับ Leader S เดิมภายในเขาจะเป็นเบาะผ้า ใครสนใจเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์ผมรับจบให้ได้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นภายในในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะสามารถทำ paddle shift เพิ่มได้นะครับ Cruise Control ก็สามารถทำเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านเนาะที่กำลังเลือกตัดสินใจซื้อ Toyota Fortuner Leader S นะครับ ราคาประหยัดสบายกระเป๋าเนาะแล้วก็พร้อมแต่งเป็นตัว GR Sport หล่อๆไม่ออกจากศูนย์นะครับ ใครสนใจยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ